อย่าท้อนะคะทุกคน บางคนน่ะคิดเรื่องว่า เอ๊ะ ทำไมเกิดมาลำบากจังเลย ทำไมทุกข์ยากลำบาก ทำไมไม่มีอย่างคนอื่นเขาบ้าง พ่อแม่ก็ร่ำก็รวย มีรถมีบ้านให้ลูกอยู่ อย่าคิดค่ะ ถ้าคิดแล้วมันจะทำให้ตัวเองน่ะไม่มีกำลังใจ เราก็ท้อไม่ต่อสู้ชีวิต เพราะว่าคนทุกวันนี้ต้อง ต้องสู้อย่างเดียว สู้ไปทำไปได้น้อยได้มากก็ทำ เพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ย อย่างนี้ อืม รายได้ก็น้อย รายได้น้อยเราก็ทำหลายๆอย่าง บางคนทำอย่างเดียวมันก็ไม่พอใช้เนาะ อืม หาช่วยกัน ทำช่วยกัน แต่ถ้าเราทำคนเดียวเนี่ยบางทีมันก็ต้องการคนช่วยนะ เพราะทุกวันนี้มันสมัยความรวดเร็วอาศัยความรวดเร็วเนาะ ถ้าช้าก็ไม่ทันเขาทุกวันนี้เนาะ เพราะว่าคนน่ะทำอะไรก็เร่งด่วน อะไรก็เร็วๆเร็วๆช้าไม่ได้เนาะ บางทีมัน มันจะใช้แต่เราคนเดียว บางทีเราทำคนเดียวมันไม่ทัน มันก็ต้องใช้ เอ่อ อย่างอื่น ทุ่นแรงเราเนาะ การที่เราคิดว่า โอ้ย ทำไมเกิดมามีเวรมีกรรม ทำไมเราทุกข์ยากลำบากอย่างนี้ ถ้าคิดแล้วมันจะทำ ทำให้เราสุขภาพไม่ดีบั่นทอนชีวิตเรา เราจะเป็นยังไงก็ ก็ขอให้เราว่าเราโชคดี เราขอบคุณ ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณทุกสิ่ง เอ่อ รอบๆตัวเรา ให้กำลังใจตัวเอง ถ้าไม่มีใครให้กำลังใจเราก็ ก็ให้กำลังใจตัวเอง ให้เราคิดว่าเราเกิดมา เออ ครบ นี่ มี มีมือ มีเท้า มีอะไรครบ เราไม่พิการ เราโชคดีที่สุดแล้ว ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนาะ มันยากนะคะ ที่เราน่ะ ถ้า ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา เราเกิดเป็นสัตว์ เป็นหมู เป็นหมา เป็นอะไรเงี้ย พูดไม่ได้ อย่างเงี้ยเราเกิดมาเป็นคน เราพูดภาษาคนรู้เรื่อง เรายังดีกว่าเขาอีกนะคะ อย่าท้อนะคะทุกคน อย่าคิดนะ ให้กำลังใจกันค่ะ